งบประมาณ สองหมื่นห้าพัน เออผมรู้บอกราคาเลยสำหรับราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับกับสภาพประมาณนี้เดี๋ยวลองนิดนึง อ่าตามนี้เลยนะครับโอ้โห เฮ้ยแจ่มอยู่นะผมว่าเนี่ย ดูดิ นี่นะครับไม่มีไอไม่มีละอองน้ำมันเครื่อง สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยครับกับช่องตำรารถนะครับ คันนี้นะครับไม่ทราบว่า เอฟ ซี Fanpage นะหรือว่าผู้ชมผู้ฟังนะครับจำกันได้ไหมนะครับหรือว่าเคยผ่านตากันไหมเอ่ย คือก่อนหน้านี้ผมเคยรีวิวไปแล้วนะครับคันนี้เกือบปีแล้วมั้งนะครับซึ่งมีคนเขาสนใจนะครับแล้วก็เจ้าของเนี่ยเปลี่ยนใจไม่ขายในตอนนั้นนะครับเนื่องจากว่ารถคันหลักที่ใช้เนี่ยมันเสียพอดีเขาก็เลยจำเป็นต้องใช้คันนี้นะครับแต่ตอนนี้เขาได้รถใหม่แล้วก็เลยอยากจะขายอีกครั้งหนึ่งซึ่งเอาจริงๆอ่ะคันนี้ผมอ่ะก็รู้จักกับเจ้าของเขานะครับประมาณนึงอยู่นะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับผมไม่มีการอวยแน่นอนนะครับคือรีวิวตามสภาพอย่างที่เห็นเลยนะครับราคาถูกแพงว่ากันไปตามนั้นสภาพดีไม่ดีก็ว่ากันไปตามนั้นเนาะไม่ใช่ว่าผมรู้จักเจ้าของแล้วต้องมาอวยรถเขาไม่มีนะครับการันตีนะครับทางช่องตำรารถไม่มีนโยบายทำอย่างนั้นแน่นอนโอเคเริ่มกันเลยนะครับภายนอกรถคันนี้นะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับเจ้าของไม่ได้ทำสีอะไรเพิ่มเติมนะครับก็ตามนี้อย่างที่เห็นนะครับสีน่าจะมีอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะมีลอกๆด่างๆแต่การันตีได้อย่างหนึ่งนะครับว่าคันนี้รถบ้านนะครับมือเดียวป้ายแดงนะครับแล้วก็เนื้อสีนะครับ <laughs> ยังเป็นตามแบบออกศูนย์มาไงก็อย่างนั้นนะครับมีการทำมานิดหน่อยแค่ตอนนั้นเองนะครับดังนั้นก็จะอยู่ในสภาพที่เห็นอย่างนี้เลยตามภาพตามรีวิวอย่างนี้เลย นะครับ นี่ นะครับก็ไม่ได้แบบว่ามันสวยอะไรขนาดนั้นหรือว่ามันไม่ได้แบบเลวร้ายอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเนื่องจากว่ามันไม่มีตำหนิที่บุบชัดเจนใหญ่ๆนะครับก็จะเป็นแค่พวกสีลอกนะครับสีแตกสีด่างแค่นั้นเองนะครับอย่างกันชนนะครับก็ของเดิมโรงงานไฟหน้านะครับครบนะครับของเดิมโรงงานหมดกระจังหน้า นะครับตามนี้ก็จะมีสีอย่างที่บอกนะครับตำหนิสีอย่างเงี้ยนะครับเกือบจะรอบคันเลยก็ว่าได้นะครับ แบบนี้เลยนะฮะ ก็ใครที่นะครับซีเรียสนะครับผมแนะนำมองผ่านไปเลยเพราะว่าการเก็บทำสีในลักษณะเนี่ยประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน แน่นอนนะครับบวกลบไปเลยนะครับมีแน่ๆนะครับทั้งคันอย่างนี้นะฮะคือลอกทำใหม่เลยนะครับแต่อย่างที่บอกนะข้อดีคือรถคันนี้มัน มือเดียวป้ายแดงนะครับเล่มสวยมากนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้มีการชนหนักหรือว่าผ่านการแบบทำอะไรที่มันหนักๆขนาดนั้นนะครับแม้กระทั่งตัวรอยบุบของตัวรถอย่างที่ผมบอกนะครับมันก็ไม่ได้มีรอยบุบชัดเจนใหญ่ๆอะไรขนาดนั้นเลยนะครับทางด้านหลังมาดูนิดนึง โอ้โหเสียดายฟิล์มดูแหละผมกะแล้วเชียนะครับฟิล์มเขาก็เก่าตามสภาพเลยนะครับใครที่คิดจะซื้อนะเล็งไว้เลยนะครับอาจจะต้องได้เปลี่ยนแน่นอนนะสำหรับฟิล์ม ทางด้านหลังนะครับแผงพวกนี้ใช้ได้หมดนะไฟผมเช็คหมดแล้วนะครับใช้ได้นะครับ นี่ครับฝากระโปรงนะครับก็ของเดิมนะครับเห็นสนิมแบบนี้เลยเป็นเหล็กหนาๆอย่างนี้เลยนะครับมีบุบจุดเดียวคือตรงนี้ นะครับนอกนั้นทั้งคันไม่มีตำหนิเลยไม่มีรอยบุบก็จะมีแค่สีด่างอย่างที่ผมบอกนะครับระบบไฟใช้ได้หมดนะครับประมาณนี้ ท่ออ่ะเดี๋ยวดูให้นิดนึง เมื่อกี้ผมขับมาจอดนะครับเสียงโคตรลั่นเลยครับนี่ตามนี้นะครับท่อใหญ่ๆแบบนี้เลย เบรกยางโช้คจากที่ขับมาเมื่อสักครู่นี้นะครับก็ยังปกติอยู่นะเกียร์ออโต้นะครับก็ยังเข้าได้ปกติตามรอบนะไม่มี delay ไม่มีหน่วงนะครับแต่ยางนะครับน่าจะเก่าไปนิดนึงนะครับน่าจะต้องเปลี่ยนใหม่อ่ะผมว่านะครับแต่แม็กโอเคนะรับได้นะครับสวยอยู่นะครับลักษณะแบบนี้ยางอาจจะต้องเปลี่ยนยางเก่ามากแล้วอ่ะภายในนิดนึงเมื่อกี้ก็ลืมสังเกต อ่ะโอเคนะประตูยังเนี่ยฮะยังปิดเปิดกึบๆนะครับไม่มีปัญหาอะไรนะครับตะเข็บสวยด้วย ภายในรุ่นนี้มันเป็นตัวท็อปนะครับก็จะเป็นเบาะผ้า นะครับไฟฟ้าทั้งคันประมาณนี้นะครับเป็นเครื่อง พันหกร้อย นะไม่ใช่เครื่อง พันสามร้อย ถ้าเป็นเครื่อง พันสามร้อย ตอนนี้ราคาซื้อขายกันก็ ไม่แพงนะก็พอๆกันกับ พันหกร้อย กันแหละนะครับแต่ถ้าเกิดราคาพอๆกันนะเป็นไปได้มอง พันหกร้อย ดีกว่าคุ้มกว่าแน่นอนนะครับอ่ะดูตรงนี้นิดนึง ทางด้านเบาะคู่หน้านะครับไม่มีขาดนะครับเบาะสวยเดิมโรงงานแล้วดูดิ สวยจัดๆนะครับยังเหมือนเดิมนะครับเพราะว่ารถใช้น้อยมากๆไมล์แท้นะผมบอกเลยสอง สองแสนโลนะครับไมล์แท้นะครับไม่ได้ทำอะไรกับไมล์ไม่ได้มีเขี่ยแน่นอนนะครับการันตีแล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ นี่ผ้าที่มันเป็นตำหนิมันหลุดออกนะเนี่ยครับปกติผมเห็นหลายๆคนนะครับก็ลอกออกให้มันเป็นหนังไปแต่ถ้าบางคนซีเรียสก็เก็บทำเหมือนเดิมก็ได้นะครับไม่เป็นไรนะสำหรับตรงนี้ หน้าปัดเรือนไมล์นะครับจากที่ดูนะครับตัววัดรอบไม่ขึ้นอย่างเดียวนอกนั้นใช้ได้หมด วิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไรนะครับแอร์เย็นนะครับเมื่อสักครู่ขับมาตอนแรกคิดว่าไม่เย็นนะขับมาเรื่อยๆสักพักเย็นนะตอนแรกไม่เย็นนะขับตอนแรกเนี่ยสตาร์ทมานะไม่เย็นนะครับแต่แอร์ทำงานปกติขับไปได้สักพักหนึ่งเหมือนกับว่ารถเขาจอดนานอ่ะแล้วน้ำยาอ่าตัวพวกน้ำยาแอร์อะไรเงี้ยนะครับมันยังไม่เดินนะครับพอสตาร์ทไปสักพักหนึ่งขี่ไปสักพักหนึ่งพอน้ำยาแอร์หรือพวกระบบคอมแอร์ต่างๆทำงานนะครับก็โอเคปกติเริ่มเย็นขึ้นมาประมาณนั้นทางด้านตำหนิภายในนะครับจากที่ผมดูเนี่ยนะครับคอนโซลไม่บวมแล้วนะครับโอเคช่องแอร์ดูปกตินะครับ อืมอาจจะมีเสียบ้างนะครับผมว่านะครับน่าจะล็อกเสียอยู่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็อีกหนึ่งตำหนินะครับมือเปิดด้านนั้นนะครับสามร้อยห้าสิบ <laughs> ประมาณนี้เลยแตกนะครับหักเดานะฮะว่าน่าจะเปิดแล้วจังหวะไม่ดีนะครับดึงแรงไปประมาณนี้ นะครับแล้วก็เนี่ยมีไอ้พวกนี้ครับหลุดมานะครับประมาณนี้เลยเนี่ยครับอย่างเงี้ย ก็อย่างที่บอกนะครับใครซีเรียสก็เก็บทำเอาใครแบบไม่ชอบก็แกะออกไปเลยลอกทิ้งไปซะนะครับจะได้จบๆประมาณนั้น ก็นอกนั้นก็ไม่มีอะไรตำหนินะครับของภายในนะครับก็อย่างที่รีวิวเลยนะครับก็นี่อีกจุดหนึ่งนะปัดเรือนไมล์เนาะวัดรอบใช้ไม่ได้นะครับน่าจะไอตัวไอเนี่ยมันหลุดออกนะครับก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่ครับไมล์แท้นะ สองแสนหกหมื่น โล เครื่องนิ่มมากเครื่องโอเคแห้งนะครับไม่มีเยิ้มเลยความร้อนปกตินะครับน้ำเมื่อกี้ผมเช็คละน้ำหม้อน้ำก็เต็มนะครับไม่มีปัญหาอะไรอีกหนึ่งจุดนะครับ ตัวนี้ใช้ได้นะปรับกระจกมองข้างนะใช้ได้ปกติไม่มีปัญหาอะไร แต่ตัวนี้นะครับกระจกนะครับบานฝั่งคนขับนะครับ มอเตอร์ทำงานนะครับได้ยินเสียงนะครับแต่กระจกไม่เลื่อนเดาหน้าหน้านะด้าจะไอตัวฝาประกับพลาสติกน่าจะหลุดเพราะว่าเคสเนี่ยรถผมก็เคยมีคันนี้ไงมันเป็นเหมือนกันเลยฝาประกับมันแตกนะครับด้านในก็แกะทำซ่อมได้ไม่เป็นไรนะครับเนี่ยอีกหนึ่งจุดเอาไว้ต่อรองกับเจ้าของได้นะครับนี่นะครับต้องทำนะประมาณนี้ก็จะปิดเปิดลำบากนิดนึงกระจกบานคนขับนะครับก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะเดี๋ยวผมเช็คให้อีกทีหนึ่งนอกนั้นตามนี้ครับภายในถือว่าไม่ขี้เหร่ไม่ได้เลวร้ายนะครับยังเหมือนเดิมอยู่นะครับจากที่เคยรีวิวไปก่อนหน้านั้นจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงทีนี้เดี๋ยวผมไปเช็คเครื่องยนต์ให้อีกทีหนึ่งนะครับลองสตาร์ทฟังเสียงดูนะครับแล้วก็ดึงแกนวัดน้ำมันเครื่องนะครับแล้วก็มาลองขับแล้วมาสรุปกันอีกทีหนึ่งว่าคันนี้เนี่ยมันยังพอไปได้ไหมนะครับสำหรับงบประมาณ สองหมื่นห้าพัน เออผมรู้บอกราคาเลยสำหรับราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับกับสภาพประมาณนี้นะครับว่ามันคุ้มไหมถ้าเราจะซื้อมาใช้งานครับยังดูเหมือนเดิมนะครับรถน่าจะแทบจะจอดอย่างเดียวนะผมว่านะครับเนี่ย ตามนี้เลย แบตใหม่นะเพิ่งเปลี่ยนแน่เลยผมว่า โอ้แบตเพิ่งเปลี่ยนนะครับเมื่อ วันที่เท่าไหร่นี่เอง อ๋อแบตเพิ่งเปลี่ยนนะครับเมื่อเดือนที่แล้วนะ นะครับถือว่าโอเคอยู่ นะครับตามนี้เดือนเออเพิ่งเดือนที่แล้วเอง นะครับก็โอเคฮะแบตได้ใหม่ไปแล้วหนึ่งชิ้นนะครับ คานหน้าอย่างที่ผมบอกนะเดิมหมดนะคันนี้ไม่เคยถูกชนไม่เคยมีเคลมไม่เคยอะไรเลยนะครับตามนี้ โอเคนะครับเครื่องแห้งนะดูดิ ไม่มีเยิ้มนะครับเครื่องเดิมโรงงานฝาไม่เคยเปิดนะครับโดยรวมแล้วก็ยังดูดีอยู่นะครับเพราะว่าจากที่ขับมาเมื่อสักครู่นี้ถึงแม้ว่าแบบขับช้าๆมานะไม่ได้แบบเต็มที่มากนักเนี่ยก็ยังโอเคนะครับกำลังเครื่องยนต์ยังดูดีนะครับเสียงก็เงียบๆนะครับปกติหมายถึงเสียงเครื่องนะแต่เสียงท่อโคตรลั่นเลยนะครับประมาณนั้นนอกนั้นดูดีโอเคครับเนี่ยเพจก็ยังเดิมอยู่นะเนี่ยผมให้ดู อ่า ซี เอ เอฟ อี นะครับตามนี้เลยเครื่องบล็อกนี่โคตรอึดเลยนะครับใครเอาไปติดแก๊สได้ดีเลยคันนี้อ้าวอีกเรื่องนึงนะผมลืมบอกไปนะครับคันนี้ไม่เคยผ่านแก๊สนะเดี๋ยวจะมาบอกว่าเอ้ยรถเคยผ่านแก๊สมาด้วยนั่นไม่มีนะครับเพราะผมรู้จักเจ้าของด้วยนะครับเจ้าของรถนะครับประมาณนึงอยู่นะครับคันนี้การันตีนะครับไม่เคยผ่านแก๊สไม่เคยโดนน้ำนะครับนี่ฮะตามนี้เลยนะครับโคตรจะนิ่มโอ้ยสายพานเพิ่งเปลี่ยนมาด้วยนะเนี่ย อ่าสายพานเพิ่งเปลี่ยนมานะ อ่าโอเคเลย อ่าเดี๋ยวผมดูชัดๆนิดนึงเนี่ยครับนิ่มมากนะครับเนี่ยเสียงเครื่องนะครับดูดิ เดินเรียบจัดๆฟังดูดีมากนะครับสายพานเพิ่งเปลี่ยนมาโอเคละคุ้มละตรงนี้ เดี๋ยวลองนิดนึง อ่าตามนี้เลยนะครับโอ้โห เฮ้ยแจ่มอยู่นะผมว่าเนี่ย ดูดิ นี่นะครับไม่มีไอไม่มีละอองน้ำมันเครื่องเลยแม้แต่นิดเดียวเครื่องยนต์ยังดูดีอยู่จากที่ขับมาได้ประมาณหนึ่งเนี่ยนะครับเกียร์นะครับชัดเจนนะครับว่ายังทำงานปกติอยู่นะครับไม่มี delay นะครับเปลี่ยนทุกเกียร์ตามรอบปกติเลยนะครับแล้วก็ความร้อนนะครับไม่ขึ้นนะครับหรือว่าขึ้นปกตินั่นเองนะครับขับมาได้ประมาณน่าจะมีประมาณสักยี่สิบนาทีได้นะครับแต่ยังต้องลองเช็คอีกนิดนึงนะครับว่าจะลองขับอีกสัก สิบถึงยี่สิบนาทีนะครับเพื่อเช็คเกี่ยวกับระบบความร้อนอีกทีหนึ่งนะครับว่า มันจะร้อนไปกว่านี้ไหมนะครับหรือว่าน้ำจะดันไหมต้องไปเช็คว่าน้ำด้วยนะครับแต่ว่าเบื้องต้นนะณปัจจุบันนี้นะครับถือว่าโอเคนะครับจากที่ขับขับดูก็มาดูสรุปกันเลยนะครับกับ โตโยต้า นะครับสามห่วงคันนี้นะครับ จากที่ไปลองขับมานะครับก็ ปกติหมดเลยนะครับถือว่ารถยังโอเคอยู่ก็มีตำหนิเบรกอย่างเดียวซึ่งผมไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่นะครับว่ามันเป็นกับอะไรนะครับอาจจะเป็นไปได้กับจานนะครับหรือว่าดิสเบรกนะครับที่คดนะครับหรือต้องเจียร์ต้องอะไรเงี้ยนะครับต้องเช็คอีกทีหนึ่งนะครับก็เป็นตำหนิไปแล้วกันนะครับหนึ่งจุดสำหรับตรงนี้เนาะนอกนั้นก็โอเคนะครับตามสภาพที่รีวิวนะครับบนราคา สองหมื่นห้าพัน บาท นะครับผมมองว่าถ้าใครคิดว่าซื้อไปใช้งานจริงๆนะครับเดินทางไกลได้นะคันนี้ปกติเลยนะครับใช้งานเนี่ยผมมองว่าไม่มีปัญหาอะไรแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเพิ่งมาเจอนะครับเมื่อกี้นี่แอร์นะครับขับมาแล้วไม่เย็นนะครับคือเมือกเลยผมตอนเนี้ยนะครับร้อนจะจัดเลยนะฮะก็แอร์ไม่เย็นไปซะอย่างนั้น ก็ตามนั้นนะไปไล่ดูเกี่ยวกับพวกตู้นะครับน้ำยาแต่เดาว่าไม่น่ารั่วนะเพราะมันยังมีความหุยของแอร์ออกนะครับเดาว่าน้ำยาน่าจะขาดแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องสำคัญนะครับก็คือรถคันนี้เนี่ยภาษีขาด นะครับก็เดี๋ยวผมลองคุยกับทางเจ้าของให้นะครับว่าไอ้ราคานี้เนี่ยรวมต่อภาษีให้ไหมนะครับถ้า มันขาดอยู่อย่างเงี้ยนะครับแล้วเราแบบไปซื้อเราต้องไปต่อเองอะไรเงี้ยโอนเองต่อเองนะครับก็จะเป็นค่าใช้จ่ายไปนะครับก็เดี๋ยวผมคุยให้ว่าราคานี้เนี่ยมันรวมโอนภาษีไหมนะครับรวมต่อภาษีหรือเปล่าถ้ารวมนะครับก็ยิ่งทำให้มันมีความรู้สึกว่าคุ้มค่านะเพราะว่าราคาตลาดเนี่ยผมมองว่ามัน มันก็ยังแพงกว่านี้เยอะนะครับแต่อันนี้คือมันก็ถูกไปประมาณนึงนะครับแต่ก็แลกมาด้วยบนตำหนินะครับที่สีไม่สวยนะครับแล้วก็อีกหลายๆจุดเลยนะครับก็อยู่ที่นะครับผู้ชมผู้ฟังนะครับจะพิจารณาเอาละกันนะครับว่าราคา สองหมื่นห้าพัน กับสภาพที่ผมรีวิวไปเนี่ยมันคุ้มค่าไหมแล้วซื้อได้ไหมแต่ถ้าเบื้องต้นนะครับอาการเครื่องยนต์เนี่ยโอเคผมบอกได้เลยดีเกียร์โอเคนะครับนอกนั้นก็ตามนั้นนะฮะก็ลองดูวิเคราะห์กันตามปกติแล้วกันนะครับว่ามันคุ้มไหมกับราคา สองหมื่นห้าพัน นะครับถ้าไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับกับคลิปนี้เนาะ โตโยต้า สามห่วงนะครับเอาไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ